VT สี่ หรือที่รู้จักกันในชื่อ MBT สามพัน คือหนึ่งในโครงการพัฒนารถถังที่ทะเยอทะยานและทันสมัยที่สุดที่ออกมาจากประเทศจีนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมารถถังหลักถือเป็นกระดูกสันหลังขององค์การรบทางบก และ VT สี่ ก็คือคำตอบของจีนต่อความต้องการของตลาดโลกที่ต้องการยานเกราะที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัย ราคาไม่สูงเกินไปและพร้อมใช้งานในสนามรบจริงรถถังคันนี้ไม่เพียงเป็นวิวัฒนาการของเทคโนโลยีด้านเกราะของจีนเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ว่าประเทศจีนก้าวหน้าไปไกลเพียงใด นับตั้งแต่ยุคที่ต้องอาศัยการออกแบบที่ดัดแปลงมาจากโซเวียตในช่วงสงครามเย็น สำหรับผู้ชม YouTube ที่สนใจรถถังอาวุธยุทโธปกรณ์และวิวัฒนาการของสงครามสมัยใหม่ VT สี่ คือเรื่องราวที่น่าติดตามเพราะมันผสมผสานทั้งการออกแบบล้ำสมัย ความสำเร็จด้านการส่งออกและการใช้งานจริงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หัวใจสำคัญของ VT สี่ คือรถถังหลักยุคที่ สาม ที่ออกแบบและผลิตโดยบริษัท China North Industry Corporation หรือที่รู้จักกันในชื่อ NORINCO มันถูกเปิดตัวบนเวทีโลกในปี สองพันสิบสอง ในฐานะรถถังพร้อมส่งออกที่ตั้งใจออกมาแข่งขันกับรถถังชั้นนำอย่าง เอ็ม หนึ่ง เอ สอง Abrams ของสหรัฐ Leopard สอง ของเยอรมนี และ ที เก้าสิบ ของรัสเซียแม้ VT สี่ จะยังไม่มีชื่อเสียงเท่าคู่แข่งเหล่านี้ แต่สิ่งที่มันนำเสนอคือความแตกต่าง มันเป็นทางเลือกที่ทั้งทันสมัยและมีราคาที่เข้าถึงได้สำหรับประเทศที่ต้องการเสริมกำลังทางเกราะโดยไม่ต้องพึ่งพาผู้ขายตะวันตกที่มีค่าใช้จ่ายสูง หรือข้อตกลงที่ซับซ้อนกับรัสเซีย ในเชิงเทคนิค VT สี่ ถูกติดตั้งด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จที่มีกำลัง หนึ่งพันสามร้อย แรงม้าทำให้ทำความเร็วได้สูงสุดราว เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนอกถนนวิ่งได้ระยะไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตรเมื่อใช้งานถังเชื้อเพลิงเสริม นี่คือสมดุลระหว่างความเร็วและความทนทานที่จำเป็นสำหรับสงครามสมัยใหม่ที่การเคลื่อนที่มีความสำคัญพอๆกับการป้องกัน VT สี่ ยังมาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ ซึ่งทำให้ลูกเรือควบคุมได้ง่ายขึ้นเมื่อเทียบกับรถถังยุคเก่าที่ซับซ้อนกว่า ด้านอาวุธ VT สี่ มีปืนใหญ่เรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร สามารถยิงกระสุนได้หลายประเภทไม่ว่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะแบบสลัดครอบหัวร่อน เอ พี เอฟ เอส ดี เอส กระสุนหัวรบแรงระเบิดต่อต้านเกราะ HEAT และกระสุนแรงระเบิดสะเก็ดระเบิด ที เอฟ อาร์ เอ จี ที่สำคัญที่สุดคือมันยังสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีออกจากลำกล้องได้ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลถึงราว ห้า กิโลเมตร ไม่ว่าจะเป็นรถถังหรือป้อมปราการ ศักยภาพนี้ทำให้ VT สี่ สามารถต่อสู้ได้ทั้งระยะใกล้และระยะไกล ระบบบรรจุกระสุนเป็นแบบอัตโนมัติทำให้ลูกเรือลดลงเหลือ สาม นายได้แก่ผู้บังคับการพลปืนและพลขับซึ่งเป็นการจัดวางแบบสมัยใหม่ที่ผสมผสานจุดแข็งของทั้งโซเวียตและตะวันตก ระบบป้องกันถือเป็นหัวใจขององค์การอยู่รอด VT-4 ใช้เกราะผสมที่เสริมด้วยเกราะปฏิกิริยาแรงระเบิด เอราทำให้มีชั้นป้องกันหลายระดับต่อกระสุนเจาะเกราะและหัวรบจรวด รายงานหลายแหล่งชี้ว่าเกราะด้านหน้าสามารถต้านทานกระสุนเจาะเกราะรุ่นใหม่จากรถถังอื่น ๆ ได้ ในขณะที่ด้านข้างได้รับการเสริมแรงเพื่อป้องกัน อาร์ พี จี และขีปนาวุธต่อต้านรถถัง นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันเชิงรุก เอ พี เอส เครื่องรับสัญญาณเลเซอร์ และเครื่องยิงลูกระเบิดควันซึ่งช่วยให้รถถังสามารถตอบโต้ภัยคุกคามได้ก่อนที่จะถูกโจมตี ภายในห้องโดยสาร VT-4 ติดตั้งระบบดิจิทัลทันสมัยรวมถึงระบบควบคุมการยิงที่มีความสามารถแบบ Hunter Killer ซึ่งทำให้ผู้บังคับการและพลปืนสามารถตรวจจับและโจมตีเป้าหมายได้พร้อมกัน กล้องตรวจจับภาพความร้อนทำให้สามารถสู้รบได้ทั้งกลางคืนและในสภาพอากาศที่เลวร้าย ระบบสื่อสารก็ถูกออกแบบมาเพื่อเชื่อมโยงเข้ากับสงครามยุคเครือข่าย สำหรับหลายประเทศที่ซื้อรถถังรุ่นนี้ นี่ถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่จากรถถังรุ่นเก่าที่ตกยุค แต่เรื่องราวของ VT-4 ไม่ได้หยุดอยู่แค่ตัวเลขทางเทคนิค มันยังรวมถึงการส่งออกการใช้งานจริง และความหมายทางภูมิรัฐศาสตร์ประเทศไทย คือหนึ่งในลูกค้าสำคัญรายแรกของ VT-4 ในปี สองพันสิบหก หลังจากที่ประสบปัญหาความล่าช้าในการรับมอบรถถังโอพลอตจากยูเครนไทยจึงหันมาซื้อ VT-4 จากจีนเพื่อปรับปรุงกองทัพบกนี่คือก้าวสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า VT-4 สามารถเข้ามาแทนที่ช่องว่างที่ผู้ขายตะวันตกหรือรัสเซียไม่สามารถเติมเต็มได้การซื้อขายครั้งนี้ทำให้ VT-4 ได้รับความเชื่อมั่นในตลาดและหลังจากนั้นก็มีประเทศอื่นๆ เช่นไนจีเรียและปากีสถานแสดงความสนใจเช่นกัน ไนจีเรียได้บรรจุ VT-4 เข้าประจำการแล้ว และนำไปใช้จริงในปฏิบัติการปราบปรามกองกำลังติดอาวุธ ทำให้ VT-4 ได้รับการทดสอบในสนามรบจริงปากีสถานเองก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีนและมีการพัฒนาโครงการรถถังอัลคาลิดร่วมกันอยู่แล้ว แต่ VT-4 เสนอตัวเลือกที่เหนือกว่าสำหรับการยกระดับกองทัพ รายงานหลายฉบับชี้ว่าปากีสถานได้สั่งซื้อ VT-4 เพื่อเสริมกำลังทางเกราะของตน ซึ่งทำให้มันกลายเป็นคู่แข่งโดยตรงกับ ที เก้าสิบ ของรัสเซียที่อินเดียเลือกใช้งาน สิ่งนี้ทำให้ VT-4 ไม่เพียงเป็นอาวุธแต่ยังเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียใต้ จุดแข็งของ VT-4 อยู่ที่ความสมดุลแม้อาจไม่เหนือกว่ารถถังชั้นนำของตะวันตกทุกด้าน แต่ก็ให้เทคโนโลยีขั้นสูงในราคาที่ถูกกว่ามาก ลูกค้าจะไม่ได้แค่ตัวรถแต่ยังได้รับการฝึกการสนับสนุนด้านโลจิสติกส์และบางครั้งยังได้สิทธิผลิตในประเทศอีกด้วย สำหรับชาติที่กำลังพัฒนานี่คือแพ็กเกจที่ยากจะปฏิเสธ อย่างไรก็ตามนักวิจารณ์บางรายก็ยังตั้งคำถามถึงความทนทานและสมรรถนะระยะยาวของ VT-4 เนื่องจากมันยังใหม่และไม่ได้ถูกทดสอบในสนามรบใหญ่เท่ารถถังอย่างอาบแรมหรือลีโอพาร์ดสองประสิทธิภาพในการป้องกันต่ออาวุธต่อต้านรถถังรุ่นใหม่ๆหรือความน่าเชื่อถือภายใต้สภาพสุดขั้วยังคงเป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์ แต่รายงานจากไทยและไนจีเรียก็ชี้ให้เห็นว่ามันสามารถทำงานได้ดี และเป็นการยกระดับครั้งสำคัญจากรถถังรุ่นเก่าที่ใช้อยู่ ในภาพรวม VT-4 คือสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงในตลาดอาวุธโลก ในอดีตประเทศกำลังพัฒนามักต้องเลือกซื้อเกราะเก่าจากโซเวียตหรือของมือสองจากตะวันตก แต่วันนี้จีนได้กลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่นำเสนอรถถังใหม่เอี่ยมและทันสมัย สิ่งนี้ทำให้จีนมีบทบาทมากขึ้นทั้งในด้านเศรษฐกิจและการทูตทางทหาร แม้ในยุคที่โดรนอาวุธแม่นยำและขีปนาวุธต่อต้านรถถังกำลังเฟื่องฟู รถถังก็ยังไม่หายไปจากสมรภูมิมันยังคงถูกพัฒนาและอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง VT-4 คือหลักฐานที่บอกว่ารถถังยังคงมีที่ยืนในสงครามยุคใหม่ และกำลังปรับตัวเพื่อความอยู่รอด สุดท้ายแล้ว VT-4 ไม่ใช่แค่ยานเกราะแต่คือเรื่องราวขององค์การผงาดของจีนบนเวทีโลก มันเป็นเครื่องมือทางทหารที่ทันสมัย เป็นตัวแทนของเทคโนโลยีใหม่และเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงในดุลอำนาจทางทหาร ไม่ว่าจะถูกชื่นชมเพราะวิศวกรรมที่ล้ำสมัย ถูกตั้งคำถามถึงความทนทาน หรือถูกวิเคราะห์ในมุมการเมืองระหว่างประเทศ VT-4 ก็ได้กลายเป็นหนึ่งในหัวข้อที่น่าจับตาในโลกของอาวุธยุทโธปกรณ์